ทำคลิปเกี่ยวกับคนกับอสูรมาเยอะแล้วนะ มาทำคลิปเกี่ยวกับสิ่งของกันบ้างดีกว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรในคลิปนี้นะครับผมจะมาด้วยประเด็นที่มีชื่อว่า7ของดูต่างหน้าที่มีความหมายกับตัวละครบางตัวนะครับยาวนิดนึงเนาะบอกได้เลยว่าพวกอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยชอบเล่นประเด็นนี้กันนะครับก็คือว่าพอคนคนนึงเขาได้ตายไปหรือคนคนนึงเขาจากไปไหนไปนู่นไปนี่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องมีการทิ้งสิ่งสิ่งหนึ่งเอาไว้ให้กับตัวละครอีกตัวหนึ่งและสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันก็จะมีความหมายแล้วก็ถ้าเราเห็นของดูต่างหน้าแล้วนะครับมันก็ตามคำศัพท์ของมันเลยเนาะของดูต่างหน้าคือเราดูของสิ่งนี้แล้วเราก็นึกถึงหน้าคนอีกคนหนึ่งนั้นนะครับซึ่งของ7อย่างที่ผมคัดมาในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเป็นของดูต่างหน้าแบบโดยตรงแล้วก็ดูเหมือนจะมีของที่เป็นทางอ้อมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมมันถึงเป็นทางอ้อมนะครับเพราะว่าของบางอย่างคือรับมาตรงๆเลยแล้วก็ของบางอย่างดูแล้วจะไม่ได้รับมาตรงๆก็มีเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้ผมจะอธิบายด้วยว่าความหมายของของดูต่างหน้าแต่ละอย่างที่มันมีมันส่งความหมายลึกซึ้งยังไงกับตัวละครบ้างนะครับซึ่งบอกก่อนว่ามีเนื้อหาของการสปอยของหลังหมู่บ้านช่างตีดาบไปด้วยถ้าใครจะดูคลิปนี้ก็ระวังสปอยกันให้ดีนะครับแล้วก็ถ้าดูจบแล้วถ้ามีเยอะกว่า7อันนี้มีอันอื่นที่ท่านผู้ชมมองว่าเฮ้ยมันก็เป็นของดูต่างหน้าที่ตัวละครตัวเนี้ยมองแล้วมีความหมายนึกถึงตัวละครอีกตัวนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะแต่7อย่างนี้ผมบอกได้เลยว่ามี story ที่ลึกซึ้งที่ผมชอบมากเลยครับอันที่1เลยนะครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับผมคือต่างหูรูปไพ่ฮานาฟูดะที่ทันจิโร่ถือครองอยู่นั่นเองครับใช้คำว่าติดหูก็ได้นะครับผมซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของทันจิโร่มีการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยของคามาโดะซึมิโยชินะครับซึ่งคามาโดะซึมิโยชิเขาก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับโยริอิจินะครับผมซึ่งโยริอิจิเองเขาก็มีต่างหูรูปไพ่ฮานาฟุดะนี้มาจะว่าเป็นของดูต่างหน้าที่มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของทันจิโร่ก็ได้ด้วยแต่มันก็เป็นของดูต่างหน้าอีกแบบหนึ่งที่ตัวโยริอิจิก็ได้มาจากคุณแม่เหมือนกันครับคือตอนเด็กนะครับโยริอิจิเขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะครับคุณแม่ก็ตกใจคิดว่าลูกเนี่ยก็คือมีปานแล้วเกิดมาเป็นลูกแฝดอีกคนนี้ก็เป็นคนน้องดูแล้วจะไม่ปกติหรือเปล่านะครับเขาก็เลยให้ต่างหูรูปไพ่ฮานาฟุดะเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องรางที่จะเหมือนกับเทพแห่งพระอาทิตย์เทพแห่งสุริยันคุ้มครองลูกชายตัวเองนะครับแล้วตัวโยริจิเขาก็ติดต่างหูนี้มาตลอดเลยจนเขามีเรื่องราวต่างๆนานามากมายนะครับแล้วเขาก็ได้เจอกับซูมิโยชิและเขาก็ส่งมอบระบำฮิโนะคามิคังุระให้กับตระกูลซูมิโยชิด้วยการร่ายรำเป็นกระบวนท่านะครับที่จริงมันคือปานตะวันเนาะแต่ว่าการสืบทอดมาในตระกูลคามาโดะเนี่ยมันจะเรียกว่าฮิโนะคามิคังุระนั่นเองครับซึ่งระบำเทพสุริยันหรือระบำเทพฮิโนะคามิคังุระนี้มันไม่ใช่สิ่งของผมก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นของดูต่างหน้าได้แต่ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่สืบทอดมาควบคู่กับต่างหูรูปไพ่ฮานาฟุดะอันนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับจะใช้คำว่ามันเป็นต่างหูโง่ๆมันก็ดูจะโหดร้ายนิดนึงแต่ความจริงมันก็คืออย่างนั้นแหละครับมันไม่ใช่เป็น item ที่แบบว่ามีความพิเศษอะไรมากมายนะครับผมคือแบบว่าไม่ได้ว่าติดต่างหูนี้แล้วสามารถปล่อยพลังแสงอาทิตย์ได้ก็ไม่ใช่ถูกไหมแต่ต่างหูอันนี้แหละครับกลับเป็นต่างหูที่สร้างความหวาดกลัวเบื้องต้นให้กับมุซันได้นะครับคือถ้าเกิดว่ามุซันเห็นต่างหูนี้มันจะนึกถึงช่วงที่ต่อสู้กับโยริจินะครับซึ่งเป็นช่วงที่ว่า มูซันเองก็เกือบตัวแตกมาแล้ว แล้วเขาก็แตกตัวหนีโยริอิจิมานะครับเรียกว่าเขาจดจำกระบวนท่าของปานตะวันก็ดี หรือจะจดจำดาบสีเพลิง แล้วก็ยังจดจำต่างหูรูปไพ่ฮานาฟุดะนี้ได้เป็นอย่างดีครับแล้วมันก็ถูกสืบทอดมายังทันจิโร่นะครับผมซึ่งทันจิโร่เขาก็ติดไว้เนาะแล้วทีนี้มันจะมีประเด็นเสริมเลยที่ท่านผู้ชมน่าจะสงสัยกันนะครับคือต่างหูรูปไพ่ฮานาฟุดะที่อยู่กับหุ่นกลโยริอิจิรุ่นที่0นั่นเองครับไม่ต้องตกใจว่ามันมาจากไหนอย่างที่ผมบอกแล้วว่ามันเป็นต่างหูที่สามารถทำได้ทั่วไป มันแค่มีลายพิเศษ ซึ่งสามารถก๊อปปี้ได้ไม่ยากเลยครับผมและก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ไอเทมที่มีพลังพิเศษอะไรนะครับผมการสร้างขึ้นมาเพื่อให้ก๊อปปี้เป็นหุ่นกลโยริอิจิเพื่อลอกเลียนนักดาบคนหนึ่งเมื่อสมัยยุคเซงโงคุอย่างเงี้ยมันก็จำเป็นต้องติดไว้เขาก็เลยทำมาติดแค่นั้นเองครับของดูต่างหน้าอันต่อมานะครับผมใช้คำว่าเป็นหัวหมูป่าคืออันนี้เป็นของอิโนสุเกะนะครับมันก็มีประเด็นนะเนาะตรงที่ว่าอิโนสุเกะตั้งแต่สมัยเด็กเนี่ยตัวของโคโตฮะที่เป็นคุณแม่จำเป็นต้องทิ้งอิโนสุเกะลงตรงเหวมานะครับเพื่อให้รอดจากน้ำมือของอสูรที่มีชื่อว่าโดมะนั่นเองครับซึ่งอิโนสุเกะก็รอดมาได้นะครับแล้วเขาก็เติบโตมาภายในป่าเขา แล้วเขาก็ได้รับการเลี้ยงดูจากคุณแม่หมูป่านะครับอาจเป็นไปได้ว่าตัวคุณแม่หมูป่าเพิ่งสูญเสียลูกไปด้วยนะครับอิโนสุเกะก็เติบโตมากับแม่หมูป่าและแน่นอนว่าด้วยอายุขัยที่มันต่างกันแม่หมูป่าก็ไปซะก่อนนั่นเองนะแล้วทีนี้ตัวของอิโนสุเกะเขาก็เอาหัวแม่หมูป่าเนี่ยมาทำเป็นเครื่องสวมหัวละกันนะครับน่าจะมีการปรับแต่งอะไรนิดหน่อยเพื่อให้มันสวมหัวได้แล้วอิโนสุเกะก็เป็นสภาพอย่างที่เราเห็นกันมาซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นของดูต่างหน้าที่อิโนสุเกะเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็จะนึกถึงว่าเขาเป็นคนที่เติบโตมาในป่าเขาและมีแม่เป็นหมูป่านะครับแต่ผมจะบอกว่าในการสวมใส่หัวหมูป่าอันนี้ของอิโนสุเกะนะครับมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าผมมีความรู้สึกว่าอิโนสุเกะเขาจะ full power พลังเต็มที่ได้ตอนที่เขาปลดท่อนบนออกนะครับผมให้แบบว่ามีสัมผัสร่างกายที่ดีแล้วก็มีการสวมหัวหมูป่าอย่างเงี้ยตัวอิโนสุเกะมันก็จะรู้สึกว่าฮึกเหิมนะครับกับการที่ว่าปลดปล่อยพลังได้เต็มที่หมูป่าบุกทะลวงอะไรแบบนั้นไปเนาะซึ่งที่จริงผมเสริมให้อีกนิดนึงนะครับคือหัวหมูป่าเนี่ยมันมาจากแม่หมูป่าใช่ไหมแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่มันติดตัวอิโนสุเกะมาตั้งแต่ตอนที่โคโตฮะเขาทิ้งอิโนสุเกะเพื่อหนีจากโดมานะครับคืออิโนสุเกะเขาจะมีเป็นผ้าเตี่ยวที่สลักชื่อของเขาไว้ด้วยนะครับซึ่งอันนั้นนะคุณลุงที่สอนภาษามนุษย์ให้กับอิโนสุเกะเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันอ่านเป็นชื่อเจ้าว่าฮาชิบิระอิโนสุเกะนะชื่อนี้แหละเป็นชื่อของเจ้าจงจดจำไว้ให้ดีและให้ความสำคัญกับมันมากๆนะทีนี้อันที่3นะครับผมของดูต่างหน้าอันนี้แหละที่ผมบอกว่ามันจะค่อนข้างเป็นทางอ้อมนิดนึงนะครับคือเป็นเสื้อฮาโอริครึ่งซีกของโทมิโอกะกิยูครับซึ่งเสื้อฮาโอริครึ่งซีกอันนี้นะครับผมเราสังเกตลายผ้านะครับที่เสื้อฮาโอริของกิยูมันเป็นครึ่งซีกแบบนี้เราจะเห็นว่าฝั่งหนึ่งก็คือเป็นลายแบบเขียวเหลืองใช่ไหมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นสีแดงค่อนข้างจะทึบถ้วนเลยซึ่งที่จริงแล้วฮาโอริของกิยูครึ่งครึ่งเนี่ยครับผมมันก็มีที่มานะเริ่มจากที่สีแดงก่อนครับผมมันเหมือนกับเป็นของดูต่างหน้าของพี่สาวแล้วก็ฝั่งที่เป็นลายสี่เหลี่ยมรูปเลขาคณิตสีเขียวเหลืองนั่นนะครับก็เหมือนกับเป็นของดูต่างหน้าของซาบิโตะเพื่อนรักนั่นเองครับคือกิยูเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ครอบครัวต้องประสบกับอสูรแล้วทีนี้พี่สาวของเขาซูทาโกะเนี่ยก็ยอมสละชีวิตเพื่อให้กิยูได้มีชีวิตรอดมานะครับแน่นอนว่าเขาก็รักพี่สาวของเขาสุดหัวใจนะ แล้วก็ตัวซาบิโตะเองนะครับเขาก็เคยไปร่วมในการทดสอบครั้งสุดท้ายนะก็คือไปที่ภูเขาฟูจิคาซาเนะแล้วก็ต่อสู้มีชีวิตรอดให้ได้ หลังจากนั้นก็จะได้หินแร่โยโคแล้วก็เอาไปตีเป็นดาบนิจิรินในลำดับต่อไปก็ว่ากันไป แต่ในการสอบคัดเลือกครั้งสุดท้ายนั้นนะครับกิยูเขาสลบไปนั่นเองนะครับแล้วก็ซาบิโตะเนี่ยคือต่อสู้เพื่อพวกพ้องจนต้องจบชีวิตลงไปนั่นเองครับแล้วกิยูก็ผ่านการคัดเลือกในรอบนั้นมาแบบงงๆและด้วยความที่ว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรนะครับตำแหน่งเสาหลักวารีที่เขามีอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เหมาะเลยคนที่ควรจะเป็นเสาหลักวารีมันควรจะเป็นซาบิโตะนะครับแต่ยังไงก็ตามในเมื่อเขามีชีวิตรอดมาแล้วแล้วซาบิโตะเองก็เหมือนกับว่าฝากความรู้สึกนี้มาให้เขาแล้วเขาก็เลยมีชีวิตต่อไปเพื่อที่จะกำจัดอสูรโดยที่มีผ้าฮาโอริครึ่งซีกครึ่งหนึ่งทำให้นึกถึงพี่สาวอีกครึ่งหนึ่งก็ทำให้นึกถึงเพื่อนสนิทของเขานั่นเองครับอันต่อมาอันที่4ก็เป็นเสื้อฮาโอริอีกแล้วจ้านะครับเสื้อฮาโอริอันนี้เป็นเสื้อฮาโอริของโคโจคานาเอะนั่นเองครับคือเสื้อฮาโอริลายเนี้นะครับมันสืบทอดมายังตัวชิโนบุครับคือด้วยความที่มันดูก็มีความเป็นผีเสื้อเหมือนกันใช่ไหมตอนแรกก็คิดว่าเป็นของเสาหลักแมลงชิโนบุมาตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่ที่ไหนได้เป็นของเสาหลักบุปผาคานาเอะมาก่อนนั่นเองครับซึ่งสมัยย้อนไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวของชิโนบุผ้าฮาโอริของคุณเธอจะเป็นแบบสีขาวเลยนะครับแต่ของคานาเอะนี่แหละที่มันดูจะมีลวดลายแล้วก็เรียกว่าเป็นฮาโอริตัวเดียวกับที่ชิโนบุใส่ในปัจจุบันเลยนะครับที่มาที่ไปมันคืออย่างนี้ครับคือตัวของคานาเอะเขามีโอกาสได้ไปเจอกับอสูรข้างขึ้นอย่างโดมะนะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยตัวของชิโนบุก็ไม่รู้ว่าอสูรข้างขึ้นที่สังหารพี่สาวของตัวเองเนี่ยเป็นใครแต่ทีนี้ตอนที่คานาเอะจะตายนะครับเขาก็ได้บอกกับชิโนบุนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ชิโนบุออกจากหน่วยพิฆาตอสูรไปเนาะจะได้แบบไม่ต้องมีชีวิตที่อันตรายแบบนี้ตัวของชิโนบุเขาก็ปฏิเสธนะครับเขาบอกว่าเขาจะมีชีวิตเพื่อล้างแค้นให้กับพี่สาวให้ได้เลยงั้นคานาเอะจะบอกลักษณะเด่นของอสูรตนนั้นให้หมดเลยนะครับซึ่งก็รู้ได้ในท้ายที่สุดว่าเป็นโดมะแล้วพอมาเจอโดมะปุ๊บถามโดมะเลยว่าจำเสื้อฮาโอริอันนี้ได้ไหมเป็นชุดของพี่สาวฉันที่แกสังหารทิ้งไปยังไงล่ะโดมะแม่งก็จำได้ก็คือเป็นเสื้อฮาโอริที่สื่อให้เห็นว่าตัวชิโนบุเขาก็มีการสวมใส่ไว้ซึ่งด้วยความฝันจุดประสงค์เป้าหมายอะไรต่างๆนานาของพี่สาวเนี่ยตัวของชิโนบุเขาก็รับสืบต่อมานะครับรวมถึงคฤหาสน์ผีเสื้อด้วยเนาะพร้อมกับเสื้อฮาโอริอันนี้ที่ติดตัวไว้เพื่อหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้ล้างแค้นให้กับพี่สาวด้วยการต่อสู้กับโดมะนั่นเองครับแต่เรื่องรายละเอียดการต่อสู้อันนี้ยังไม่พูดในคลิปนี้นะของดูต่างหน้าชิ้นต่อมานะครับนั่นคือกรงดาบของคุณเรนโงคุเคียวจูโร่นั่นเองครับคือกรงดาบอันนี้นะครับก็เป็นกรงดาบที่อยู่ที่ดาบของเรนโงคุใช่ไหมครับแล้วทีนี้เรนโงคุก็ได้จบชีวิตลงกับการต่อสู้กับอาคาสะไปนั่นเองครับในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยอาคาสะหนีรอดไปได้ส่วนเรนโงคุต้องตายไปข่าวร้ายเรื่องเรนโงคุตายก็ส่งไปถึงพวกหน่วยพิฆาตอสูรนะครับกระทั่งครอบครัวอย่างพ่ออย่างน้องชายก็รู้เรื่องแล้วนะครับและทีนี้ทันจิโร่ก็ไปเจอกับเซนจูโร่ผู้เป็นน้องชายของเคียวจูโร่ก็ได้มีการอธิบายเรื่องราวต่างๆนานากันแล้วทันจิโร่เองก็เหมือนกับได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเบาะแสของฮิโนคามิคังุระด้วยนะครับแล้วพอคุยกับเซนจูโร่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเซนจูโร่ขอมอบโกรงดาบอันนี้ของพี่ชายเอาไว้ให้กับคุณทันจิโร่เพราะมันจะช่วยคุ้มครองคุณอย่างแน่นอนแล้วทันจิโร่เนาะด้วยความที่แบบเป็นพระเอกขี้เกรงใจอะไรเงี้ยเขาก็จะปฏิเสธก่อนตอนแรกเพราะว่าอยากให้ของสำคัญอย่างเงี้ยมันอยู่กับครอบครัวของเขาดีกว่าแต่ว่าเซนจูโร่อยากให้ทันจิโร่เก็บเอาไว้นั่นเองครับและทันจิโร่ก็ถือเก็บเอาไว้นะครับผมจนวันหนึ่งเขาได้ไปที่หมู่บ้านช่างตีดาบแล้วก็ได้ฝากสิ่งนี้ไว้กับโคเทสึครับ ใครจะไปคิดแล้วว่าโกรงดาบของคุณเรงโงคุอันนี้ที่ทันจิโร่ฝากไปกับโคเทสึจะทำให้โคเทสึรอดชีวิตจากการโดนโจมตีด้วยปลาของมนต์อสูรโลหิตจากเกียโกะนะมันจะมีจังหวะที่โคเทสึจะโผล่มาช่วยมุอิจิโร่ที่อยู่ในคุกไหวารีใช่ไหมครับแล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็มีปลาที่มีแขนเป็นใบมีดอย่างเงี้ยจะพุ่งเข้ามาโจมตีโคเทสึแต่ว่าโจมตีไปโดนโกรงดาบพอดีก็บาดเจ็บนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่โดนเสียบทะลุจุดตายนั่นเองครับแล้วโกรงดาบอันนี้ของคุณเรงโงคุก็ได้ถูกใช้ไปไว้ในดาบเล่มใหม่ของทันจิโร่นั่นเองครับคุณฮากาเนสึกะก็เสียบติดไว้ให้อย่างดีและทันจิโร่ก็ได้ดาบเล่มใหม่ที่โคตรจะเท่มาเลยนั่นเองครับก็อย่างที่บอกนะครับผมของดูต่างหน้าส่วนใหญ่แล้วเห็นแล้วมันจะทำให้นึกถึงคนอีกคนนึงแล้วก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับทำให้รำลึกได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรนะครับแต่ว่าบอกเลยผมชอบมากๆเลยครับสำหรับดาบที่มีโกรงดาบเป็นรูปเปลวไฟเล่มนี้นะของดูต่างหน้าอันต่อมานะครับผมอันนี้ผมเคยทำคลิปเจาะลึกไปแล้วด้วยนั่นคือหุ่นกลโยริอิจิรุ่นที่0ครับหุ่นกลโยริอิจิรุ่นที่0นะครับถือว่าเป็นของดูต่างหน้าเหมือนกันนะแต่ว่าจุดประสงค์การใช้งานอันนี้ผมว่าค่อนข้างโหดนะครับคือมันเอาไว้ใช้ฝึกฝนพวกนักล่าอสูรได้ครับหุ่นกลโยริอิจินะครับผมถามว่าเป็นของดูต่างหน้าของอะไรมันก็เป็นของดูต่างหน้าของตระกูลโคเทสึนั่นแหละครับตั้งแต่รุ่นสมัยบรรพบุรุษเนี่ยเขาก็มีการสร้างหุ่นกลโยริอิจิตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นของฝึกให้กับนักดาบนะครับแล้วการเคลื่อนไหวต่างๆนานากลไกต่างๆนานาที่อยู่ในหุ่นนี้มันก็ค่อนข้างมีความสลับซับซ้อนนะครับแล้ววันหนึ่งที่หุ่นกลตัวนี้มันเริ่มจะไม่ไหวแล้วก็มีมุอิจิโร่ที่มาขอโคเทสึว่าอยากเอาหุ่นกลตัวนี้ไปฝึกซ้อมซะหน่อยตัวโคเทสึเองเขาก็รู้ว่าถ้าฝึกต่อไปแล้วใช้งานต่อไปเรื่อยๆหุ่นกลตัวนี้ก็จะพังแล้วทีนี้เขาก็จะไม่สามารถซ่อมแซมมันได้แต่ว่าความกลัวตรงนี้ก็ถูกกลบด้วยความมั่นใจที่ทันจิโร่มอบให้นะครับว่าสิ่งที่ตระกูลสืบทอดมาความรู้สึกของบรรพบุรุษของเราเราต้องรับสืบทอดมาแล้วถ้าโคเทสึมีความมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยวันหนึ่งโคเทสึก็อาจจะซ่อมหุ่นกลโยริจิตัวนั้นมาก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งโคเทสึเองเนี่ยความรู้ที่เขามีเกี่ยวกับหุ่นกลตัวนี้มันก็ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามแล้วเนี่ยถือว่าเขาก็มีความหวงเหมือนกันนะครับว่าหุ่นกลตัวนี้มันจะพังแล้วทีนี้มันก็เสียแขนไปข้างหนึ่งจริงๆครับกับการต่อสู้ของมูอิจิโร่นะแต่ทีนี้เนี่ยครับตัวโคเทสึเขาก็รู้แล้วว่าสิ่งสำคัญที่เขาโฟกัสตอนนี้คือการอยากให้ทันจิโร่ฝึกกับหุ่นกลตัวนี้และแข็งแกร่งขึ้นซึ่งทันจิโร่เองก็รู้นะครับว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะครับมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ทันจิโร่กำลังจะโจมตีแล้วแต่ว่าเขาก็ลังเลว่าถ้าโจมตีไปแล้วมันพังขึ้นมาจะทำยังไงโคเทสึบอกเลยว่าไม่เป็นไรครับคุณทันจิโร่โจมตีเข้าไปเลยถ้ามันพังผมจะซ่อมมันเองแล้วทันจิโร่ก็ตัดสินใจโจมตีโพละเข้าไปนั่นเองนะครับแล้วก็ได้พบกับดาบที่สืบทอดมาเป็นระยะเวลา300ปีอยู่ในหุ่นตัวนี้ครับซึ่งไอ้ดาบเล่มนี้อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าพูดถึงในเชิงของดูต่างหน้าแล้วเนี่ยเห็นแล้วมันจะนึกถึงโยริอิจิเหรอต่อให้เราจะนึกถึงโยริอิจิได้แต่ Impact ของดาบเล่มนี้มันไม่ได้สื่อให้เราเห็นในเชิงนั้นมันสื่อให้เราเห็นว่ามันมาเพื่อเป็นดาบเล่มใหม่ให้กับทันจิโร่มากกว่านะครับผมก็เลยถ้าจะนับก็คือขอนับรวมมากับหุ่นกลโยริอิจิรุ่นที่0นี้เลยนะครับนับในแง่ที่ว่ามันเป็นของที่สืบทอดมาในตระกูลของโคเทสึคุงนั่นเองครับ ของดูต่างหน้าอันสุดท้ายที่ผมคัดมาในคลิปนี้นะครับนั่นคือขลุ่ยนั่นเองครับก็เป็นของอีกชิ้นหนึ่งที่โยริอิจิเขาพกติดตัวเอาไว้นะครับอย่างที่บอกนะตัวโยริอิจิเขาได้ต่างหูรูปไพ่ฮานาฟุดะมาจากแม่ของเขาเพื่อเป็นเครื่องรางทำให้โยริอิจิเนี่ยมีชีวิตที่เฉิดฉายดุจตะวันนั่นเองนะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เขาได้รับมาจากพี่ชายของเขานะครับนั่นก็คือขลุ่ยอันนี้นั่นเองนะครับซึ่งพี่ชายก็คือมิจิคัตสึนั่นเองมิจิคัตสึเนี่ยเรียกว่าเป็นพี่ชายฝาแฝดของโยริอิจิเขาก็รู้สึกในฐานะพี่ชายนั่นแหละว่าเขาจะต้องปกป้องน้องเขาอยากดูแลน้องถึงขนาดที่ว่าเขาก็มีจังหวะที่แอบมาเจอน้องชายบ้างซึ่งพอพ่อรู้ปุ๊บพ่อก็ด่าเหมือนกันนะครับก็คือว่าที่จริงแล้วเนี่ยตัวโยริอิจิควรจะถูกกำจัดไปตั้งแต่ตอนเกิดแล้วเพราะว่าการเกิดมามีรอยปานอย่างนี้ถือว่าอาจจะเป็นอัปมงคลกับตระกูลได้นะครับแล้วก็ยิ่งเกิดมาเป็นฝาแฝดอีกอาจจะเกิดการฆ่าล้างกันของตระกูลได้อย่างนี้นะครับมันก็เป็นความอัปมงคลที่ตัวคนพ่อเนี่ยเขาก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ขอชีวิตโยริอิจิไว้ก็คือคุณแม่นั่นเองครับแล้วพอโยริอิจิโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็มีพี่ชายที่คอยดูแลอยู่ห่างๆคอยแอบมาดูแลแล้วก็มอบขลุ่ยให้พร้อมบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องเหงาหรือน้องมีความกลัวอะไรเกิดขึ้นมาเป่าขลุ่ยนี้นะพี่จะมาหาเองนะครับก็มีการฝากสิ่งนี้ไว้กับโยริอิจิแล้วไอ้ขลุ่ยอันเนี้ยมันก็ไม่ได้มีการพูดถึงไม่ได้มีการอะไรมากมายการปรากฏตัวของขลุ่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือตอนที่โยริอิจิอายุ80ไปแล้วและมิจิคัตสึก็กลายเป็นอสูรที่มีชื่อว่าโคคุชิโบไปแล้วนั่นเองครับคือมันมีเรื่องราวต่างๆนานามากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าร่วมหน่วยพิฆาตอสูรการที่โยริอิจิไปต่อสู้กับมุซันอะไรอย่างเงี้ยคือพอมุซันเกือบเสียท่าและหนีรอดมาได้ใช่ไหมครับตอนนั้นมุซันก็เหมือนกับเก็บตัวก่อนแหละไม่อยากปรากฏตัวขึ้นตอนนี้เดี๋ยวโยริอิจิมันมาทำอะไรเขาอีกอะไรเงี้ยนะครับแล้วทีนี้โยริอิจิเขาก็มีอายุต่อไปโดยที่ว่าโคคุชิโบเนี่ยเขาคิดว่าโยริอิจิจะต้องตายก่อนอายุ 25 นั่นเองครับแต่สิ่งที่โคคุชิโบได้เจอคือตัวของโยริอิจิที่มีอายุมาถึง 80 ปีครับในศึกครั้งนั้นก็คือต่อสู้กันและโคคุชิโบก็เกือบคอขาดมาแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่โยริอิจิจะโจมตีเพื่อปิดฉากนั้นกลายเป็นว่าโยริอิจิต้องพ่ายแพ้ให้กับอายุไขนะครับก็คือหมดอายุไขณเวลานั้นเลยโคคุชิโบเองก็รู้สึกว่ามึงเหมือนชนะกูตอนนี้แล้วกูก็ชนะมึงไม่ได้แล้วแล้วมึงก็ตายหนีกูไปแล้วกูจะทำยังไงเพื่อชนะมึงได้อีกวะเนี่ยมีการแสดงความเกลียดชังกับไอ้น้องคนนี้ว่ามันดูพิเศษไปหมดทุกอย่างเลยแล้วสิ่งเดียวที่โคคุชิโบคิดว่าตอนนั้นทำได้ก็คือการฟันไปยังร่างไร้วิญญาณของน้องชายนั่นเองครับซึ่งการฟันครั้งนั้นไปสิ่งที่โคคุชิโบได้เห็นปรากฏขึ้นมาก็คือขลุ่ยที่เขาเคยมอบให้กับน้องชายตั้งแต่สมัยเด็กนั่นเองครับขลุ่ยเล่มนั้นก็กระเด็นออกมาจากส่วนเสื้อผ้าที่โยริอิจิเขาพกไว้นั่นแหละครับแล้วโคคุชิโบเองก็เก็บขลุ่ยอันนั้นมาติดตัวไว้ตลอดเวลาด้วยนะครับเราจะได้เห็นว่าหลังจากจบศึกกับพวกเสาหลักที่ปราสาทไร้ขอบเขตแล้วมันก็มีขลุ่ยอันนี้ที่ปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นเป็นสัญญาณว่ามอบให้น้องชายไปแล้วน้องชายก็พกติดตัวมาตลอดเลยจนอายุ80 ปีแล้วตัวเองก็เก็บติดตัวกลับมาไว้เกือบ500 ปีนั่นเองครับเรียกว่าเป็นของดูต่างหน้าอีกหนึ่งอันที่มีอายุยาาวนับร้อยปีนั่นเองนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของดูต่างหน้าต่างๆนานาที่ตัวละครตัวนี้เอาไว้ให้คิดถึงตัวละครตัวนี้และมันก็มีความหมายกับตัวละครตัวนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถือว่าเป็น story ที่ผมประทับใจแล้วก็อยากเอามาแชร์ให้กับท่านผู้ชมฟังด้วยประการฉะนี้นี่เองนะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างชอบ item ชิ้นไหนที่เป็นของดูต่างหน้าหรือมีอะไรที่มันมากกว่านี้หรือไม่ท่านผู้ชมอยากมาแชร์ในมุมท่านผู้ชมก็สามารถมาแชร์กันได้เลยครับผมแชร์แค่7อันนี้พอเพราะว่าตอนนี้คลิปมันเริ่มยาวแล้วนะก็รอความคิดเห็นท่านผู้ชมว่าจะมาคอมเมนต์เพิ่มเติมหรือมาแสดงความคิดเห็นอะไรกันนะครับในส่วนของคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับและถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ